กินที่บ้านอย่างเดียวใช่ไหม เนี่ยทุกคนมันอยู่จริงด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha คาเฟ่ EP 3 แล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องของน้องๆนะคะ นั่นก็คือนมสดพาสเทลวิปครีมนั่นเอง เมนูวันนี้ของเรานะคะ ง่ายมากๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรที่แบบ texture ที่พิเศษ เวลาทำต้องใช้เวลาที่แบบรวดเร็วในการเสิร์ฟลูกค้ามากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่นะเราก็จะใส่น้ำแข็งไป1แก้วครึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น วิปครีมด้วยค่ะ เราจะใส่แค่ครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นวิปครีมเราต้องใส่เกือบเต็มเลยนะ อันนี้เดี๋ยวพี่พาลองปั่นให้ดูว่าเกือบเต็มมันก็จะเหลือเนาะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นมเลยนะคะ ขาดไม่ได้นมจืดอะไรก็ได้ค่ะ2 ออนค่ะ ใส่เกินให้ลูกค้าแบบนี้ ก็เป็นนมผสมนะเลอโอวัลติน ใส่3ช็อตนะคะ ทั้งหมด 1.5 ก็จะเป็น 3 4.5 ค่ะทั้งหมด 3 แก้วเลยนะคะ เห็นไหมแบบพอเราผสมนมผสมแล้วมันก็คือเขย่าแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆค่ะ อยากจะบอกว่าใส่แค่นี้เองค่ะทุกคน ไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วนะ ปั่นได้เลยค่ะ นี่นะทุกคนพอเราได้แล้วนะ นมเข้ากันแล้ว จะให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ คือมันเป็นแบบนี้เลยนะ คือมันไม่หกเลยอะ่ะ มันเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ่ะ ข้นอะ่ะ ข้นคลักอะ่ะ กว่าจะเสิร์ฟถึงลูกค้าถูกไหม เราจะเอาแก้วมา3ใบค่ะ แบ่งนมให้เท่าๆกันนะคะ ในแก้ว3ใบ นี่นะพอเราแบ่งเป็น3แก้วแล้ว เราก็ใส่สีผสมอาหารลงไป อันนี้จะแยกกันนะ ใส่ประมาณ2หยดค่ะทุกคน ผสมกับนมแล้วมันจะเป็นสีพาสเทลค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆคนเขาให้เข้ากันเนาะ ถ้าได้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะเอาสีไหนลงก่อนก็ได้ Papapha เคยเอาลงแล้วคือแบบเท่ากันแหละ <laughs> เอาไม่ลง คือปั่นแบบอันนี้มากเลยอ่ะป้าเอาไม่ลงอ่ะคิดดู คือมันละเอียดมาก ละเอียดจนแบบ แข็งมาก เป็นสมูทตี้สมูทตี้ บางครั้งอะเราปั่นเยอะอะมันอาจจะเขาเรียกว่าไงอะมันอาจจะล้นแก้วก็ได้นะ แล้วมาเขย่าในนี้อีกทีเห็นไหมสีมันก็จะสวยมากเลยนะมันจะเป็นสีพาสเทลพาสเทลอะป้าพาเอาชมพูลงแล้วกัน จะตัดกันมากทุกคนดู ก็ใส่สีเหลืองลงไป ใส่ได้แค่นี้เองนะทุกคนเราจะใส่แบบว่ามากไม่ได้นะคะ เพราะว่าการบีบวิปครีมอ่ะมันจะเหลือก้นๆเห็นไหมก็ไม่เป็นไรเนาะเก็บเอาไว้ได้ น้องๆแนะนำว่าให้ใส่ฝาแล้วก็บีบวิปครีมเดี๋ยวพี่พาจะลองใส่ฝาดูเนี่ยเขาบอกให้ตัดฝาตรงนี้ทิ้งแล้วก็บีบวิปครีมลงไป ซึ่งมันก็จะทำให้เราอ่ะเอาไปเสิร์ฟลูกค้าได้ง่ายขึ้นจริงนะ Papapha ไม่เคยเสิร์ฟจริงไงมัวแต่แบบได้กินที่บ้านอย่างเดียวใช่ไหม เนี่ยทุกคนมันอยู่จริงด้วยอ่ะ สวยอ่ะ สวยเลิศ perfect ทุกคนแค่นี้เองถ้าไม่เป็นแบบไม่เป็นวิปครีมก็ไม่ต้องใส่วิปครีมถ้าเป็นวิปครีมก็ ใส่วิปครีมเพิ่มลงไปแค่นั้นเองไหนใส่หลอดหน่อยออกฟ้าๆหน่อยเห็นปะ โอ้โหน่ากินมากทุกคนดูดิ สวยอ่ะเอ้ยสวยน่ากินแล้วก็ปั่นง่ายแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเด็กๆชอบนะเมนูนี้ในหมู่บ้านเนี่ยเด็กๆเก็บหมดทุกคนแล้วค่ะเมนูนี้ขายดีมากๆเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะที่บ้านเนาะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเดี๋ยวป้าพาขอเอาไปส่งก่อนวันนี้นะคนที่เอาไปส่งขอไม่ให้เห็นหน้าเนาะ <laughs> ก็เกรงใจเขาเหมือนกันค่ะลูกค้าแบบนิดนึงอะไรอายอายอายถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะอยากให้ป้าพาทำน้ำปั่นคาเฟ่อะไรอีกคอมเมนต์ได้ใต้ล่างนี้เนาะเดี๋ยวจะสไลด์ให้ดูนะท้ายคลิปว่ามีน้ำปั่นอะไรบ้างก็แนะนำมันเข้ามานะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นี่หวานมันฉันและเธอแน่นอนนะทุกคน